สวัสดีจ้าน้องแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ น้องแอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่นะคะและ เอฟ ซี เก่านะคะ ที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจน้องแอดมินนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีเข้ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะใครอยากเข้าบ้านอยากได้แนวทางฟรีนะคะอย่าลืมแวะเข้ามาเอากันได้นะคะในบ้านมีทุกแนวทางนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปแนวทางกันนะคะ เบิ้ลเก้าเก้านะคะเบิ้ลเก้าเก้ามานะคะเก้าเก้า หกเก้าเข้านะคะล่างหมดเลยนะช่วงนี้มารู้สึกว่าจะเน้นล่างหมดเลยนะสามหกนะคะน้องแอดไม่ได้เอานะคะตารางเข้านะคะสามหกแต่น้องแอดเจาะไม่เข้านะคะบนเสียดายนะคะเดี๋ยวเรามารับฟังรับชมแนวทางของวันนี้กันนะคะ สำหรับเม็ดเดียววันนี้นะคะสายวิ่งเนาะก็จะมีแปด ห้า เก้า สาม สี่ เจ็ดน้องแอดให้รูด ห้ากับแปดนะคะ น้องแอดจะจับไปที่ห้านะคะ ก็จะมีห้าศูนย์นะคะ มีห้าสาม มีห้าสี่ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปดนะคะห้าเก้าก็มีนะคะ น้องแอดขอเอาห้าเก้าไปด้วยนะ คู่เดียวนะคะ ตัวที่น้องแอดชอบนะคะก็จะเป็นห้าเก้า ห้าสี่ ห้าแปด ห้าหกหนึ่งสองสามสี่อีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็น ห้าเจ็ดนะคะ จดไว้แค่ไว้นะคะสำหรับเม็ดเดียวนะคะน้องแอดจะพาไปดูตัวเจาะนะคะ สำหรับตัวเจาะสายวิ่งนะคะก็จะมี ห้ามีเก้า หก สาม แปด สอง สำหรับเด่นนะคะน้องแอดให้เด่นไปที่ ห้ากับแปด ตามได้ห้าแปด ห้าสามตามได้เด่นนะห้าสามก็เด่นห้าแปดก็เด่นนะคะสำหรับเด่นห้านะคะก็จะมี ห้าสามสามห้า ห้าสี่สี่ห้า ห้าเก้าเก้าห้านะคะสำหรับเด็ดแปดนะคะก็จะมี แปดสามสามแปด แปดสี่สี่แปด แปดเก้าเก้าแปดนะคะสำหรับชุดการสามสี่สี่สาม เจ็ดสี่สี่เจ็ด สี่เก้าเก้าสี่ หกเก้าตัวเดิมนะคะหกเก้าที่จริงตัวเลขเยอะนะคะแต่น้องแอดไม่เอาอุ้ยตายแล้วเจ็ดเก้าทิ้งได้ไงเจ็ดเก้านี้ชอบนะ แอดขออนุญาตนะคะแถมนะเจ็ดเก้าลืมนะคะแปดแปดเบิ้ลนะคะ ห้าห้าเบิ้ล เก้าเก้าเบิ้ลนะคะ ตัวเลขที่น้องแอดชอบนะคะก็จะเป็น ห้าสามว่าแล้วน้องแอดนะเอาอีกแล้วห้าสามเนี่ย เพราะว่าตัวนี้ก็เอาแล้วห้าสาม ขออนุญาตเปลี่ยนนะคะอนุญาตเปลี่ยนเป็น ห้าหกแล้วกันนะคะอนุญาตเปลี่ยนเป็นห้าหกนะคะตัวที่น้องแอดชอบเป็นห้าแปดห้าสาม ห้าเก้าห้าสี่ สามสี่ แล้วก็จะเป็น หกเก้าตัวเดิมนะคะ จดไว้แคปไว้นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีจ้า